สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีต้มอ่อมเอ็นเนื้อนะครับผมแบบเข้มข้นเลยคุณผู้ชมแทบไม่มีน้ำเลยนะครับไม่รู้เปื่อยหรือเปล่านะแต่น้ำแห้งไปเลยอ่ะ
ตุ๋นแล้วมั้งตุ๋นแล้วมั้งเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย
ใช่ตุ๋นจนแบบเอ็นแบบแทบละลายเป็นน้ำเป็นน้ำไปเลยคุณผู้ชม เนื้อแบบน่าจะเปื่อยแล้วล่ะ
เป็นน้ำหรือเป็นควัน
ทีมเนื้อก่อน น่าจะพอดีนะคุณผู้ชม นี่
ข้าวเหนียวร้อนๆหน่อยนะ
กรึบกรึบมาก มาข้าวเหนียวมา ต้มขมเอ็นเนื้อเปื่อยๆคุณผู้ชมกินกับข้าวร้อนๆ
กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
จัดเลยน้ำไม่ค่อยมีเลยครับคุณผู้ชมน้ำแห้งครับผม กินเนื้อนี่ครับผมนี่
อืม อืม
เนื้ออย่างแดง
นึกว่าสเต็ก
<laughs> อร่อยอ่ะ อันนี้เอ็นมัน
มันนุ่มอ่ะ
เอ็น
นึกว่าเยลลี่
ต้มทิ้งไว้2 ชั่วโมงคุณผู้ชม ไปดูที ก้นไหม้
น้ำแห้ง <laughs> น้ำแห้งเลยอ่ะ
<laughs> น้ำแห้งก้นหม้อไหม้เขาเลยเอามาได้เป็นแบบนี้คุณผู้ชม
แม่เดินขึ้นบ้านไปนี่กลิ่นตุๆแล้ว
ตกใจเลยว่ากลิ่นอะไรไหม้ ข้างใต้เราก็เลยทิ้งไว้ก็เลยไม่เอาข้างใต้มาก็เอาข้างบนมาไงนะดำปี
ยังดีเหลือไว้ให้เรากินอยู่
ไม่เป็นไร
อ๋อ มันนุ่มนุ่มจริงนะเนี่ยดู
นม เปื่อยเลย ต้มขม
อยากซดน้ำ
ไม่มีน้ำให้เราซดเลย
<laughs> ปกติเรากินต้มเนื้องี้มันต้องมีน้ำขมๆนะ
ก็ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึง ลืมคุณผู้ชมนั่งคุยกัน เอ๊ะ เป็นครึ่งชั่วโมงเนาะแล้วก็เปิดไฟแรงไว้คุณผู้ชม
ผมว่าเกือบชั่วโมงนะ
วิ่งไปดูโอ้ยหม้อไหม้ เป็นเพราะนอนคนเดียวตอนผมพูด
อย่ามาโทษผมเนี่ย <laughs> เมื่อกี้เหมือนเห็นชิ้นไหม้หลงมานะ มีไหม
ทีนี้ไม่ติดหม้อ ไม่เป็นไรอย่างงี้มันก็ เหมือนแกงห่อคุณผู้ชมน้ำแข็งๆ
ข้นๆนะ มีอยู่หน้าไหมมีปะไม่มีเลย
อร่อยอ่ะ เอ็น
เราไม่เห็นแบบนึง ชิ้นนี้เล็งมานานแล้ว
ฟันดีก็นี่หน่อยคุณผู้ชมสบาย หอมมาก
ร้อนร้อน
หอมเนื้อ ที่ได้ผมกะว่าจะเอาเนื้อเสือร้องไห้มาต้มนะคุณผู้ชม
มันจะเหนียวไหมเสือร้องไห้ไหม
ไม่ฮะ ตอนนั้นที่เราย่างไม่เหนียวนะ ตอนนั้น
เสือร้องไห้ส่วนมากมันจะเป็นมันมากกว่า มันเยอะเสือร้องไห้นะ
อันนี้แบบมันผสมเนื้อแบบดีๆเลย อร่อย มันเข้มข้น แต่แค่มันไม่ได้ซดน้ำ <laughs> มาเด้อคุณผู้ชมหาข้าวหาปลามากินด้วยกันครับผม วันนี้ ต้มแบบแซ่บๆขมๆขมไหมหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่ใช่นะ ขมคนละแบบ แล้วขมไหมมันจะขมเหม็นไปเลย
เนื้อเนี่ย เปื่อยๆเลยเนี่ย
พี่เกมลองเอ็นยัง ลองชิมเอ็น อย่างนุ่มบอกเลย
กินไปแล้ว กินไปแล้ว ร้อน
คิดถึงฟิวกลางนา
ไปไหมกลางนา ไปไหมกลางนา
มันเข้ากันนะ
ว่าไปนะบดๆครึ้มๆเหมือนฝนจะตกนะคุณผู้ชมวันนี้ มาแล้วนะ
เมฆเยอะมากกว่านี้
<coughs> มีคนแบบนี้ครับผม ฝนก็จะตกนิดนึง
ไม่เกี่ยวดอก ดูไปดูมามันก็เหมือนพะโล้อยู่นะ <laughs> เหมือนเนื้อพะโล้เลย
คุณผู้ชมที่มันเพราะว่า ไอ้เอ็นเนี่ยมันละลาย แล้วมันไปตกก้นหม้อแล้วมันเดือดแม่นี่ไงมันเลยไหม้ไงมันแน่น้ำมันแห้งอ่ะ
ผสมกับน้ำอ่ะ
คนเยอะคนเยอะคนเดียว
ต้องโทษคนเปิดแก๊สไว้แรงครับ
ชวนพูด ชวนพูดคุณผู้ชมชวนคุย
แน่ใจเหรอ
นั่งหน้าบ้าน
ไปดูคลิปได้แล้ว
นั่งหน้าบ้าน เบิดแก๊สเป็นหลังบ้านเป็นไง ไม่ได้กินก็คงยังไม่มาหรอก
ผมบอกเลยนะถ้ามาช้าอีก5 นาทีนะไม่เหลือ ติดหมด
ต้มไข่แล้วบะเหลียนี่ก็ต้มไข่ ไว้กินข้าวอะ
กินต้มไข่กับข้าวเหนียวอ่ะ
แล้วก็จะด่าด้วย
อย่าโทษดิตัวเองก็ทำเอง
ทีแรกนั่งอยู่หลังบ้าน ชวนกันไป คุยหน้าบ้าน ฝาให้ผมดูอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชม
<laughs> จะดูนะ
เอาอะไรมาให้ผมดูก็ไม่รู้ ดูนานหน่อยลืมไปเลย ไม่เลยนะ ข้าวเหนียว
ยังดีอยู่ที่เหลือให้กินเยอะ เอาคำเลย
โอ้ยถ้าฟันดีนะไม่จัดฟันนะคุณผู้ชม
ถอดซะนั่น
เพราะมันไม่ได้เหนียวอ่ะ มันกรึบ
มันมีเอ็นอยู่หน่อยนึง หาเนื้อ ป้อนคุณผู้ชม มีคนอยากให้ป้อนอ่ะบอกเลย แย่ง
จะตกจริงนะคุณผู้ชมมืดลงมืดลงนะครับผมเนี่ย ปีนี้รู้สึกว่าฝนเนี่ยดีนะ หน้าหนาวยังฝนจะตกเลย
ฝนดี หนาวไม่ค่อยหนาวนะปีนี้ ฝนมันจะตกเยอะกว่า
เนื้อก็แบบกำลังงามเลย เนื้อแดง
รูดผักทั้งแผงเลยวะเนี่ย
จับ
ตอนงามๆตอนงามๆ
มองนานละ เกินปอก
เข้มข้น
เหนียวปากหมดเลย ถ้าเย็นนี่พี่ว่าเกิมอ่ะ เนี่ย
แน่นอน มันเป็นมันผสมกับเอ็นอะ Very good นี่ ไอตัวนี้ใช่ไหมที่ทำให้ไหมอ่ะ
ถ้าน้ำไม่แห้งนี่ได้ซดน้ำอร่อยนะเนี่ย
ผม
นะจุ่มคอเลยนะ
ว่าน่าจะ หมดเยอะกว่านี้
<laughs> ไม่เป็นไรครับผมมันผิดพลาดกันได้นะครับผมหม้อไหม้นะครับ
แต่ก็จะผิดพลาดบ่อย
<laughs> ถ้าไม่ชวนคุยก็ไม่ผิดพลาดนะครับผมไม่ชวนดูอะไรที่มันเพลินๆก็ไม่ผิดพลาดนะครับผม เนาะ
ไม่แน่อาจจะไปทำอะไรอย่างอื่นมาอะไรก็ได้
<laughs> ไป ยังไงก็หมดอยู่ดีครับผมจะไหม้ไม่ไหม้ก็แซ่บอยู่ดีนะครับผม
ข้าวหมดเลย ข้าวเกลี้ยง
ใช่ไม่ได้ซดน้ำแล้วก็ได้แบบเข้มข้นนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมวันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับผมมากิน ต้มเอ็นเนื้อ ขม
สิบ
ต้มขมเนื้อเอ็นแบบเข้มข้นนะครับตอนนี้ก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมข้าวเหนียวครึ่งโลหมดไปแล้วนะครับ
ยา เกลี้ยง
ก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน ก็ฝากคุณผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและก็น้องด้วยนะครับแล้วพบเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ